สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี FC นะคะ แฟนคลับแฟนช่องนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไท เจ๊ตังพารวยพี่น้อง ตอนนี้นะคะแอดกำลังจะโทรหานะคะ พี่บ่าวหรือว่าเจ๊ดำนะคะ FC ใครที่ติดตามตัวเลขแนวทางนะคะของพระธุดงค์ลึกลับนะคะ เดี๋ยวโทรก่อน FC เพราะว่าเพิ่นนัดมื้อนี้นะคะ เจ๊ตังก็เลยจะโทรถามเจ๊ดำนะคะ FC ว่าเพิ่นให้ตัวใดนะคะ โทรเลยค่ะ บางคนก็ว่าเฮาลีลาเนาะพี่น้อง คือมันบ่ได้ลีลาเด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ให้มานะคะ ก็ FC บางคนก็ใจฮ้อนเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ทันได้ให้ก็คือบ่ทันได้ให้เด้ค่ะ เพิ่นให้มาเฮาจั่งสิเว้าเป็นเด้พี่น้อง เพิ่นบ่ให้เฮาก็เว้าบ่เป็นแหมค่ะ เฮาจะเว้าไปตัวใดตัวหนึ่งโดยที่เพิ่นบ่ได้ให้น่ะมันบ่แม่น คือเราต้องรออย่างเดียวนะคะ ก็โทรก่อน โทรอีกแล้ว มื้อนี้สองรอบแล้วนะคะ เจ๊ดำเพิ่นจะว่างรับสายเฮาบ่น้อ เจ๊ดำรับสายแหน่เด้อ FC ถ่าอยู่นะคะ งวดที่ผ่านมาปู่เพิ่นก็ให้อีหลีพี่น้อง งวดนี้ก็ถ้าติดตามนำกันนะคะ ยังไม่รับสายนะคะ พี่บ่าวอาจจะไปขาย เอ้ย ไม่ใช่ พี่บ่าวจะไปเอาทุเรียนเด้ ไม่ได้ขายทุเรียน
ไม่มีการตอบรับจากเลขหมาย
เห็นบ่ FC
ไม่มีการ
บางเทื่อเพิ่นกะบ่แม่นว่าเพิ่นบ่อยากรับโทรศัพท์ให้เด้พี่น้อง แต่ว่าในช่วงจังหวะที่เพิ่นเฮ็ดงานจั่งซี้ เพิ่นก็รับโทรศัพท์บ่ได้นะคะ เจ๊ตังก็เข้าใจเพิ่น อันนี้คือกันกับเจ๊ตัง บางคนโทรมาก็คือไม่ได้รับสายนะคะ ถ้าเราทำงานนี่ เราจะปิดโทรศัพท์ไว้สิแหม จะปิดเป็นไอ้เสียงสั่นจั่งซี้นะ มันอาจจะติดแต่ว่าเราไม่ได้รับจั่งซี้แหมค่ะ FC แต่ว่ามื้อนี้นะคุยกับเจ๊ดำแล้วนะคะ FC ว่าน่าจะได้มื้อนี้ล่ะนะคะ แต่ก็รอฟังจากปากของเจ๊ดำกับพี่บ่าวนะคะ FC ยังไม่รับโทรศัพท์นะคะ ไม่รู้ว่างหรือเปล่า มันต้องเบิ่งซะก่อนเด้พี่น้อง บางเทื่อเจอจังหวะที่เพิ่นบ่ว่าง เฮาก็บ่สามารถได้ตัวเลขเด้ เฮาก็ต้องรอซะก่อนนะคะ FC บางคนบ่เข้าใจ มีแต่ว่า โอ้ย ลีลงลีลา มันไม่ได้ลีลา FC แต่ว่าบางเทื่อเพิ่นก็บ่ทันได้ได้มาเนาะ เฮาจะไปเร่งรัดเอาบ่ได้เด้ บางคนคอมเมนต์มามีแต่อยากได้อย่างเดียวซี้แหมค่ะ เฮาก็ตามให้อยู่จั่งซี้แหมค่ะ เห็นใจแอดมินแหน่ พี่เจ๊ดำบ่รับโทรศัพท์เนาะ เจ๊ดำ มื้อนี้ตำลาวนะคะ FC สำหรับผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ รอเอาตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะคะ ได้ลงคลิปไปแล้วนะคะ 308 นะคะ สำหรับตำลาวของเจ๊ตังวันนี้ คือเหลื่อมตาแท้ล่ะพี่น้อง แดดส่องหน้าพอดีเลย พี่บ่าวไม่รับสาย รับแล้ว
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
จ้า
โอ้ เจ๊ดำรับสาย ขอบคุณหลายๆ เด้อ FC ข่อย ข่อยก็ถืกด่า <laughs> ข่อยถืกด่า <laughs> ข่อยถืกด่าว่าข่อยลีลา ข่อยบ่ได้ลีลาเด้ ข่อยว่า <laughs>
แต่ผู้ไปเอาก็ซั่วสิไปฮอดเนาะ
เห็นใจเนาะเจ๊เนาะ เห็นใจเฮาแน่เนาะ
แม่น
เออ บางคนก็ว่าลีลาเนาะ โอ้ย บ่ได้ลีลา เจ๊ดำก็ เพิ่นก็ไปขายทุเรียน ขายทุเรียนแล้วมื้อนี้เพิ่นจะไปเอาให้อยู่ ก็เลยว่าจั่งซี้แหมค่ะ เนาะ
แม่น คนก็เว้าบ่รู้เรื่อง
เนาะ
เวลาอยากได้ โอ้ ยิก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  เวลาบ่ถืกมาด่า
ฟังเด้อ FC หมู่เจ้าอย่าด่าหมู่ข่อยหลาย หมู่ข่อยนั่น โทรนำโทรตาม ค่าน้ำมันก็เติมเองเด้พี่น้อง ถืกบ่ถืกอย่าว่าเฮาเนาะเจ๊เนาะ
ใช่แล้ว
เออ
บอกไว้ก่อน ถ้าวันนี้ถูกอีก งวดหน้าไม่ไปเอาเด้อ
<laughs> ทำไมถูกด่าวะ
ลงหน้ากะด่า
เออ ก็ไม่ต้องเอาแม่งมัน
เนาะ บางทีก็เนาะ พี่ด่าเราจริงๆ ว่าเราลีลาน่ะ แม้เจ๊ตังอ่านคอมเมนต์แล้วเจ๊ตังก็สูนเหมือนกันนี่เนี่ย ว้าย
ลงช้าก็ด่า ตอบไม่ถูกก็ด่า
เออ
หน้าไม่ต้อง
เออ <laughs> เอา FC ตัวจริงดีกว่า ใครไม่ใช่ ใครไม่ชอบให้ผ่านเด้อพี่น้อง หมู่เจ้าคือให้เข้าใจนะว่าหมู่ข่อยนี่มีความตั้งใจอยากให้ ถ้าได้ก็คือได้ ถ้าบ่ได้ก็อย่าว่า แล้วก็ถืกบ่ถืก คืออย่าเว้าให้เจ๊ตัง พี่บ่าว หรือว่าเจ๊ดำเด้ เนาะ
แม่น เพราะว่าเฮาเป็นแค่แนวทางให้
จ้า เจ๊ดำ
บ่ได้ เฮาก็บ่ได้บังคับแค่ว่าเป็นแนวทาง
จ้า
บางทีที่ยากอยู่ เฮาก็บ่ได้ไปตาม
เราก็ต้องขายของ ขายทุเรียน
ไม่ใช่ว่าเราจะมาทำหาแต่ตัวเลขเนาะ เราก็มีอาชีพเนาะ เจ๊ดำเนาะ พี่บ่าว
แม่น
เอ้า เอฟซีเจ๊ตังโทรมา
ว่าจังใด
ไอ้ถ้าโทรมากรุณารับสายแหน่เด้อ ว่าซั่น ข่อยเจ้าเป็นไผตอนนั้นแหละ
นี่ละ ทำไมไม่รับสาย ว่าซั่น หอยข่อยก็เฮ็ดงานคือกันเนาะ ยามข่อยถ่ายคลิปข่อยก็ต้องปิด ยามเจ้าขายทุเรียนเจ้าก็ต้องเอาเงินก่อนแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เออ
เพราะว่าอย่างที่หาลังเทียเฮายาก
ค่ะ
มีธุระรับไม่ได้แบบนี้ต้องเข้าใจนะ
ค่ะ ค่ะ แม่น
เพราะว่าเราไปเอาแนวทางเราก็อยากได้อยากถูกเหมือนกัน
ค่ะ
บางคนเบิ่งคลิปฟังยังไม่ทันจบคอมเมนต์ด่าแล้ว
ถูกต้อง
ฟังให้มันจบสักก่อนเจ้าจังคอมเมนต์เจ้าบ่ต้องฟ้าวคอมเมนต์ดอก รับรองว่าความรู้น่ะ มันไม่หายจากพวกเจ้าหรอก
ค่ะ
แม่นบ่
แม่น
เพราะฉะนั้นเราต้องทาแต่เจ๊ดำก็ไม่รู้ว่ามันจะแม่นหรือไม่แม่น มันจะเข้าหรือบ่เข้างวดนี้
ก็ตามที่เล่าให้ฟังเนาะ เพิ่นมาซื้อทุเรียนเนาะ เพิ่นบอกเนาะ
ป้าเจ๊ดำมาหนองบัวลำภูมื้อน่ะว่าดอกเฮียนมื้อ
บ่
เฮียน
อ่ะ เป็นกำลังใจให้เจ๊ดำเด้อพี่น้องกับพี่บ่าวเนาะ ขายดีบ่ทุเรียนนั่น
ขายดีอยู่ค่าน้ำมันก็บ่ได้ถามเอานำเอฟซีจักบาท
เออ
เอฟซีก็บ่ได้ออกค่าน้ำมันซอยเจ๊ดำจักบาท
ถูกต้อง
ก็เป็นพันเนาะ
เพราะฉะนั้นอย่าพิมพ์ด่าอย่าคอมเมนต์ด่า
ค่ะ
เพราะว่าเจ๊ดำไปเอามาให้ฟรี
ค่ะ ถูกต้อง
ใช่ไหม
ถูกต้อง เจ๊ตัง
เข้าใจเจ๊ดำไปบ่าวนำ
เออ เจ๊ตังก็ว่าจั่งซั้นล่ะ ว่าคือเจ้านั่นล่ะ ข้อยก็ถูกด่าคือกัน ว่าข้อยลีลาแหม ข้อยสูนๆ เด้อมื้อนี้เจ๊
แล้วเมื่อไหร่จะปล่อยล่ะ ว่าจะเอากับมันว่านี่ปล่อยไปว่าได้หวดวัดอยู่
โทรศัพท์นี่รับจนวินเนาะ
ว้าย
เอา ถูกด่าจนวินซั่นบ่
แม่น แต่บางคนถาม ทำไมไม่ให้เบอร์ปู่ แต่จะจังซี่ล่ะ ขนาดเจ๊ดำบ่ได้เป็นปู่ก็ยังบ่ได้หลับบ่ได้นอน
จ้า
แล้วถ้าเป็นเบอร์ปู่ คิดว่าปู่เพิ่นสิได้หลับได้นอนบ่เพิ่นได้จำวัด
แต่ว่า ความจริงเนาะเจ๊เนาะ เฮาบ่ต้องไปเอาเบอร์เพิ่นดอก ถ้าเอาแต่เลขก็พอ คันเจ้ามีดวงมีโชค เจ้าเบิ่งในคลิปนี่คือเฮาให้ลงทันอยู่แล้ว คันไผเบิ่งบ่ทัน ถ้าเลขมันออกตัวนี้ก็คือเจ้าบ่มีดวง ข้อยก็คิดจั่งซั้นเด้เจ๊
แม่น
ธรรมดา
เป็นเบารับโทรศัพท์
ข้อยพัด
มาก็กรุณาโทรศัพท์ด้วยพะนะฮะ
ได้ยินบ่ ข้อยนั่นจิตนเจ้าว่า ข้อยเอาเบอร์โทรลง <laughs> ข้อยว่าเจ๊ดำกับพี่บ่าวสงสัยหูจะชาหมดแล้วว่า <laughs> จักสิโดนด่าคือโดนหยัง ข้อยคิดว่าเจ๊
เออ แต่ว่าบางคนเอฟซีแกเขาก็พูดดี เขาก็เข้าใจเราอยู่
จ้า
บางคนก็พูดไม่รู้เรื่อง ไม่กี่คนหรอก
เออ
แต่บางพูดดีอยู่แล้ว เออ บางที่ไอ้บ่าวกับเจ๊ดำขายของ
จ้า
พี่บ่าวแกเป็นได้เข้าใจนำเด้อ
ค่ะ
เจ๊ดำเป็นคน จะเป็นคนเว้าบ่ม่วนปานใด เว้าบ่ค่อยมีหางเสียงไอ้บ่าวนั่นน่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันโทรหลายบานจากเว้าแค่สองสามครั้งก็ได้บ้าง
เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานพร้อมเนาะ
แม่นเขาขายของแม่เขาบ่ได้นั่งเฮ็ดงานในออฟฟิศ ผู้ขายของเนาะ
คือเราไม่ใช่โอเปอเรเตอร์ที่จะคอยตอบทุกคนมันไม่ใช่ ทุกคนมีหน้าที่ทำงาน เพียงแต่ว่าอยากจะเอามาแบ่งปัน แต่ถ้าคุณจะเป็นผู้รับ
แม่
คุณก็อยากให้เป็นผู้รับที่ดี แล้วก็รับฟังผู้ให้ด้วยว่าเหตุผลมันคืออะไร แม่นบ่เจ๊
แม่นคือจังลงคลิปผู้อื่นไปจังซี้
เออ เออ
คือสิรวยแล้วคือบอกบางคนมาแม่นแม่นบ่เจ๊ตัง
เออ จ้า
เขาว่าผู้แก่เพิ่นทำสูตรมา
อืม
5 บาทเพิ่นก็ดีใจแล้ว
ค่ะ
เพิ่นว่าถูกมาเฮ็ดมา20 ปีคือจังเรื่องของเขาพอนั่นโตบไปรูดไปแล้วก็เฮ็ดมา20
อืม
ปีแล้วก็บ่ได้ซื้อหลาย
อืม
แล้วผู้เฒ่าเนาะสูตรโบราณเพิ่นเด้ซื้อ 5 บาท
จ้ะ
10 บาทได้900บอกว่าเป็นจะยกคดีแล้วมันจริงเก่า
อืม ค่ะ
บ่ต้องไปคอมเมนต์ด่าเพิ่นดอกเพิ่นให้แนวทางนั่นน่ะ
แม่น
แม่นบ่
ค่ะ
บางคนก็แนวทางมาไม่ใช่ว่าจะมาซื้อตุ้มตุ้มบังรวย
ค่ะ
ไม่พอซื้อปลาทูเขาเจ้าก็ดีใจแล้ว
แม่น เอาอยาก
แม่นบ่ซั่นแต่เฮา
เฮาก็ยังบ่ได้ซื้อเบิดซุโตเนาะ
แม่นเฮายังบ่ได้ซื้อกับผู้
สรุปว่าเฮาได้เลขบ่เจ้
ได้ได้แต่ว่าขอตัวมา
นั่น
FC แม่ FC บ่รู้เรื่อง
<laughs> เนาะอ่ะข้อยก็
แม่น
เว้าถูกใจข้อยอยู่ดอกเพราะว่าหัวอกเดียวกันพี่น้อง อันนี้เว้าตรงๆเด้เจ๊ตังนี่เป็นคนเว้าบ่ม่วนคือกัน นั่นล่ะ
เว้าบ่มีผู้บ่ม่วนแต่ว่าก็เข้าใจนำแม่ค่ะแต่ว่า
เออ เออ เออ
เจ้าของเป็นคนดอกนี้ผู้โทรมาอยากให้เข้าใจเด้อ
เออ เขาเอิ้นว่าเว้าบ่ม่วนแต่จริงใจ
บางที แม่นร้อยต่อพันแม่
จบบ่ <laughs>
จ้าจ้าจ้าค่ะอย่างมันบ่แม่นบางหน่วยเนาะเข้าใจนำเด้อเลขกูนั่นมาแล้วมาแล้วแต่สิดันไฟเบาน่ะบ่ถึงบ้าน
ค่ะ จ้า จ้า ค่ะ เออ
ผมก็ต้องมาขายผมไม่ได้ว่างอยู่
ถึงบ้านก็ต้องตีไปจันนี่แค่บาทนี่
จ้าเจ๊ เข้าใจ เจ๊ตังเข้าใจ
เลข มันพูด ฟังเด้อบอก
ฟังพี่น้องฟัง
เอาไอ้บ่าว เอาไอ้บ่าวพูด
สามตัว997
สามตัว 997
992
992
สามตัวตัดเอาเด้อ
จ้า
แล้วก็ตัดเอา97
97
92
92
99
99
แล้วก็แถมล่างมาตัวหนึ่ง
ล่างหางเดียว
ล่างหางเดียวกันบนไปด้วย
ล่างหางเดียว
70
70
จ้า
เดียวเม็ดเดียว
หางเดียวเม็ดเดียว ตัวเน้นคือ 70 กับ 99
อ๋อ วงกลม 99 กับ 70
จ้า
ครับผม
อ๋อ
70 ล่างเด้อ
ศูนย์ล่างเด้อ
70 นี่เน้นไปที่ล่าง แต่ว่ากันบนไว้
ใช่ เน้นไปที่ล่างแต่กันบนไว้ด้วย
แต่บนนี่ 99
ใช่ครับ เน้นบนเน้น 99
เน้นบนนี่ 9 เน้นบน 99 แต่ก็กันล่างไว้ก็ดี
ใช่ ต้องกันล่างไว้ด้วย ปู่ เพราะปู่บอกอยู่ก็ต้องกันบนกันล่างนะ
ค่ะ
ปู่ แต่ปู่กระซิบ แต่ก่อนกลับปู่กระซิบไปบ่าวนั่น 70 กับ 99
อ๋อ กระซิบ 70 กับ 99 คือจะเป็นตัวเน้นใช่ไหมพี่บ่าว
ใช่ครับผม กันบนกันล่าง
ค่ะ แสดงว่า
ครับผม
งวดนี้เนาะ ก็จะมี
ใช่
997 992 แล้วก็ตัดเล่นนี่ 97 92 แล้วก็ 99 แล้วก็ล่าง เน้นล่างหางเดียว 70 อย่าลืมกันบนไว้ด้วย ก่อนจะกลับ
ใช่
ปู่กระซิบ 99 กับ 70 ใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคนะ FC ฟังเข้าใจสุกูสุคนเด้อพี่น้อง เท่านี้ใช่ไหมคะพี่บ่าว
ปาทุเรียนไปถวายปู่สองลูก
ฮะ
ว่าสิได้มา
กว่าที่ได้ตัวเลขมา เอาปู่สองลูกเออ
สองลูกก็เนาะพี่บ่าวเนาะ มันก็หลายบาทเนาะ ก็ถือว่าเราทำบุญ แต่ว่างวดเมื่อกี้ก็ไม่รู้ว่าใครได้ทำบุญกับพี่บ่าวหรือเปล่า เจ๊ตังก็ขออนุโมทนาสาธุนะ จะไปอุด วันนี้ตั้งใจจะไปซื้อทุเรียนนะ ขี่รถออกไปแล้วดีนะที่โทรก่อน <laughs> ไม่งั้นไม่เจอ
วันนี้กำลังจะตีรถไปจันทบุรี กลับมาถึงบ้านก็เก็บของ ก็ตีรถไปจันทบุรีไปเอาทุเรียนต่อ
พี่บ่าว อัน FC ไปซื้อทุเรียนไหม
ทุเรียน
มีคนไปซื้อทุเรียนด้วยไหม
มีครับผม
เออ
บางคนก็มาซื้อทุ ก็บอกเลขพร้อม
พี่บ่าวบอก FC เจ๊ตังอีกทีนึง เดี๋ยวเขาจะได้ไปซื้อกัน บางคนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเจ๊ตังจะลงเบอร์โทรให้
เบอร์โทรอีกแล้วบ่
เอา <laughs> ขอย่านเบอร์โทร เอา ถ้าไม่เอาเบอร์โทรก็เอาสถานที่ไปเลย ถ้าใครไปแล้วต้องอุดหนุนทุเรียนพี่บ่าวด้วยนะ เสียสละเสียเวลาไปเอาเลขให้
อยู่หนองหาน ตรงข้ามศาลเจ้าปู่เจ้าฟ้า
ค่ะ
หน้าร้านโอชาบูนั่น เห็นบ่ เรา
จ้า
ท่านขาดทับเลยเห็นบ่
บ่แม่นหยังเด้ เขาโทรมาขอเบอร์พี่บ่าวหน่อยว่าซั่น ข่อยก็ลงให้อยู่เด้ล่ะ ข่อยว่า อันให้ลงเบอร์อีกอยู่บ่นี่ ก็แล้วว่าเจ้าสิเมื่อยรับสาย <laughs> ก็เสินสิให้ปู่ ปู่ใจขาดพอดี
ว่าสิโทรก็เหลือตำ โอ้ เหลือตูนเจ๊ดำแน่เด้อ
เออ เอา FC ตัวจริงโทรไป อย่าเว้าอย่าว่าเด้อพี่น้อง ไปอุดหนุนทุเรียน แล้วก็ตัวเลขก็คือเป็นแนวทาง บ่มีไผฮู้ว่ามันจะออกตัวใด เห็นใจเจ๊ตังพี่บ่าว แล้วก็เจ๊ดำด้วย เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะเจ๊ เจ๊ไปเฮ็ดงานซะก่อน เกรงใจ
ไอ้โทรมา โทรมาถามเอาตัวเลขโลด บ่ต้องสาธยายความลำบากเด้อ
จ้ะ โทรมา แม่น
ว่าตัวใด
แม่น แม่น อันนี้ก็แม่นคือกัน
ต้อง
เว้าถืก เว้าถืก ทุกคนต่อสู้หมดล่ะ เพราะฉะนั้นอย่าสาธยาย เว้าแต่เลขก็พอ แล้วก็อย่าเว้ายาว
คุณ FC เจ๊ตังอะนะ
<laughs>
มาถามเอาตัวเลข ไม่ต้องสนใจง่าย
ข้อยเข้าใจเด้อเจ๊ ผู้ใดเป็น FC ข้อยนะ อย่าเว้ายาวเด้อ ให้ข้อยเว้ายาวผู้เดียวก็พอแล้ว
FC โทรมาจะย้ายความลำบาก
ไปจากครับผม
เออ
เอา เดี๋ยวไปนะ เพิ่นเจ๊ตังอะล่ะ ฝากบอก FC สนุกเด้อจ้ะ
จ้า อาเจ๊ดำขอบคุณหลายๆ พี่บ่าวขอบคุณมาก ขายดิบขายดีจ้า เดี๋ยวว่างๆ จะไปอุดหนุนเด้อ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ ค่ะพี่น้องนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝาก FC ไว้นะคะ ทุกๆ ท่านเนาะ ถ้าใครที่ติดตามตัวเลขแนวทาง หรือว่าใครที่จะโทรไปติดตามเอาตัวเลขขอตัวเลขนะคะ ก็ตามที่เจ๊ดำแล้วก็พี่บ่าวได้พูดไว้นะคะ ก็คือโทรไปนะคะ ก็ถ้าขอโชคลาภก็ขอโชคลาภ บางทีพี่บ่าวหรือว่าเจ๊ดำอาจจะไม่มีเวลารับ ก็ต้องเข้าใจเห็นใจ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเข้าใจเห็นใจแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ FC แล้วก็อย่าเพิ่งโมโหเด้อ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจ๊ตังจะเอาตัวเลขให้ FC ได้แคปหน้าจอนะคะ ขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ๊ตังด้วย คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์เฮงๆ ปังๆ รวยๆ จ้า สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ